สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรดี
เอฟซี ทุกคนนะคะ
ข่าวดีกับส
อะไรเนาะ
มีข่าวดีอะไร
วนะคะเดี๋ยวเรา
สวัสดีค่
เนาะพี่น้อง
ไปฟังกันนะคะ
ะวันนี้มีข่าวดีกับสวทุกคนนะคะ
ทุกคนยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรนะคะอามา
อ้าวมากรัด
เอามาเอามากันละ
มาเกาลัด
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวจะดูมุมกล้องให้
อ่ะ เอามาจากบ้านปู่ของย่าพาเมื่อวานเนี่ยเรา
เอา
ว่าย้อน
ไปตัด
เอาเธอไปอีกย่า
แสงย้อน ย้อนแสงย้อนอะไรไหม
เออเอาปุ๊จะได้นั่งด้วย
นั่งลงไปก่อนเดี๋ยวจะดูมุมกล้องให้เดี๋ยวจะดูมุมกล้องให้
เออ
ไม่ได้จะทางไหนทางทาง
ถูกแล้วแม่ดานั่งนั่งข้างป้าไทยบ้านก็ได้เสือเดี๋ยวพี่เสือนั่งข้างปุ๊เออ
เออเอาไปนั่ง โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูมุมกล้องให้ทุกคน
เขียวทางนามันนี่
มันเขียวแล้วมันมืดไหม
มันก็มืดนิดนึงแต่ว่า
เราปรับแสงได้
ก็
เออ
อ่า
ดูต้องค่อยเห็นทุกคนไหม
จึง อันนี้ไม่ได้ถ่าย
อืมอืมเนี่ยไม่ถ่ายถ่ายกล้องนี้
อันนี้ต้องเพิ่มแสงอัตโนมัติได้เพราะโทรศัพท์เขาราคาแพง
เป็นทางการ
ล็อกแสงได้ปึ๊บ
เป็นทางการเอาล็อกแสงมา
เนี่ยนะอย่าให้มืดนะถ่ายมาอย่าให้มืดนะ
โอ้โหช่องเสือพาไปชัดที่สุดเลยอ่ะ
โอ้ยมันเห็นตัวเองไม่นั่งมุมนี้
ทุกคนถ่ายหรือยัง
เฮ้ย
ได้หรือยัง อ้าวไป
โอเค
อ่าหนึ่งสองสาม
สวัส
สวัสดี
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 ดี
ค่
คร
ค่
ค่ะ
ะ
ับ
ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ครับผม
วันนี้พวกเรา YouTube รวมตัวกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
อืม
นะคะพอดีว่าจะไปช่วยลุงทำงานเห็นก็บอกว่าเรียกด่วน
เรียกด่วน
เรียกด่วนวันนี้มีข่าวดีอะไรคะ
มี
ผ่าน
มีเซอร์ไพรส์นะคะมีเซอร์ไพรส์ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะผ่านปุ๊แม่น้องหมิวนะคะเมื่อ
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานโทรมานะไม่มีไลน์
ครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าจะทำคลิปก็ขอคุณแม่เพื่อนแล้วล่ะทำคลิปแต่ขอไม่ประสงค์ออกนามนะคะแล้วคุณแม่ก็ดู
ค่ะ
YouTube ทุกคนนะคะที่ช่วยงานลุงป้าและก็อยู่กับลุงป้าไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามนะคะก็เลยมีรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะให้กำลังใจ YouTube นะคะช่วงนี้ก็ป้อๆแป๊ะๆกันไปนะคะลุงก็ไม่ได้ทำงานหนักอะไรเราก็
ค่ะ
<laughs> เก็บนั่นคนนี้ก็ว่ากันไปนะคะก็เลยมี
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆให้นะคะ
ช่วงนี้ลุงก็ท้าแต่ยาย
อุ้ย
อุ้ย
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ในช่วงของการตัดแต่งต้นไม้
ย้าย
อืมตกแต่งต้นไม้
แล้วก็ยา
เพราะลุงบอกแล้วว่าช่วงนี้จะยังไม่ทำงานหนัก
ใช
อืม
่
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์นะคะก็
เซอร์ไพรส์
เดี๋ยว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 เราเราทำตาโตก่อน
จะนับเนาะ
เฮ้ยตาโตอีก
ฮะ
ไม่ไม่ต้องหันมาหาปุ๊ดิปุ๊นะโดนี้แล้วก็ทำงี้
ก็
ตาสวดนะ
เราจะอาจจะจะจะนับรายชื่อเนาะก็
มาลุ้นกัน
ค่ะ
อ่า
ตามที่ผู้ใหญ่ใจดีระบุมา
ใช่ตามที่ผู้ใหญ่ใจดีระบุมานะคะเราก็จะเรียบเรียงเลยป้าไทยป้ายาชี
อ่าไล่จากบ้านมาก็ได้
อ่ะ
อ่า
ยาอาชี
อ่า
ป้าไทยบ้าน
อ่า
พี่เสือ
ครับ
พี่แอน
ครับ
แม่ดา
ครับ
ปุ๊
ค่ะ
บ่าวมืด
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จ่าเอ็ม
อ๋อจ่าเอ็ม
ค่ะจ่าเอ็
นะคะก็ทั้งหมด
ด้วย
มด้วย
ก็
แปด
แปดแปดคนนะคะ
แปด
ครับ
อืมก็ ให้รางวัลทุกคนนะคะที่ช่วยงานลุงป้านะคะก็เล็กๆน้อยๆคุณแม่เพิ่นก็ให้อยู่ตลอดเนาะแต่ก็จะผ่านใครก็อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเออแต่ว่ารอบนี้ก็คือผ่านปุ๊นะคะที่มาส่งมอบต่อนะคะ
เรื่องหนึ่งค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เอาให้ย่า
คนละ
ก่อน
หนึ่งหนึ่งพันบาทนะคะ
คนละ
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่ประสงค์ออกนาม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
แล้วก็ขอบคุณพร้อมกัน
เราขอบคุณพร้อม
อ่า
แล้วก็พี่
อ่ะ
กันเนาะ
แอนเอาเอาส่ง
อ่าส่งส่งไปนู่นเลย
ถือไว้ก่อนเลยถือ
ไปก่อน
ส่งไป
ประดาก่อน
ไว้ก่อน
นู่นก่อน
อ่าประด
จ้า
เออ
ามา
เออ
เออ
อ่า
ครบแล้วเอา
เออ
นี่
อ้าว
แล้วก็หนู
อืม
อืม
แล้วก็พี่เสือ
ครับ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของเบามืดแล้วก็จ่าเอ็มนะคะ
จ่าเอ็ม
ค่ะ
นี่ก็ของเบามืดนี่ก็จะฝากไว้กับย่าเนาะเออ
จ้า
ครับ
ค่ะ
ให้แม่เพื่อนรับแทนอันนี้ของจ่าเอ็มก็เดี๋ยวเพื่อนมาเสาร์อาทิตย์นะปุ๊กก็จะเอาให้นะคะจ่าเอ็ม
ผม
ค่ะ
ดูคลิปนี้ก็ไม่ได้อุบอิบเด้อนี่นะคะคุณแม่ไม่อุบอิบนะคะเป็นเดี๋ยวจะเอาให้นะคะเดี๋ยวจะเอา
เดี๋ยวจะเอาให้
อืม
ให้เนาะนี่นะคะก็น้ำใจก็เป็นอะไรอะคืออืมแม่อืม
อ่าให้ทุกคนได้กล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
นะคะ อ่ะก็
อ่าเริ่มจากย่าชิ
ค่ะก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะคะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะก็ขอให้ให้มาแค่นี้ก็ขอให้คืนไปร้อยเท่าหมื่นเท่าล้านเท่านะคะขอบคุณค่ะ
ป้าไทยบ้าน
อ่าป้าที่บ้านก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ประสงค์ออกนามแต่คือเขาแอบมองเราทุกคนเนาะเออเออ
ใช่ใช่
เขาก็เล็งเห็นความดีของพวกเราเนาะก็อันนี้ก็พวกเราก็อ่ามีใจชื้นขึ้นมาหน่อยนิดๆหน่อยๆนะ เอฟ ซี นะเพราะว่าช่วงนี้เราก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บกันทุกคนนะคะ
ใจชื้นใจ
เอฟ ซี นะก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ได้กลับไปเป็นหมื่นๆพันๆเท่าด้วยสาธุค่ะ
อืม เอาเสือ
ครับขอให้ปากน้อยๆของคุณแม่พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสิ่งที่สามทางเดินทางไปไหนจะไหนปลอดภัยและกังวลขอให้เงินเข้าปัญหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
อ่าขอบ
สาธุ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะคะก็ท่านก็เล็งเห็นถึงสิ่งที่ดีๆที่พวกเราได้มีไว้ทำร่วมกับที่วังปู่แล้วก็ลุงป้านะคะก็พวกเราก็อยู่ด้วยความสามัคคีกันรักสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันขอให้ท่านมีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งหวังปรารถนาขอบพระคุณค่ะ
สาธุค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามที่ให้กำลังใจสวทุกคนที่อยู่นาช่วยลุงป้า ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จนอยู่ เป็นร่มโพล่มไทรกับลูกหลานไปนานๆทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยสาธุ
ปุ๊ก็ขอขอบคุณแม่ เอฟ ซี นะคะที่ ให้รางวัลนะคะ ก็ช่วยงานลุงป้านะคะ แล้วก็ให้ปุ๊เป็นสะพานบุญเป็นตัวแทนนะคะ ก็ขอบคุณมากแล้วก็ยินดีนะคะ ก็ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งๆขึ้นไปร่ำรวยร่ำรวยเงินทองค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ครบยัง
จบ
ครบแล้ว
อ่าก็ถือว่าโอกาสนี้ขอบคุณ
แล้ว
เอฟ ซี ที พี ทั่วโลก
ค่
ค่ะ
ที่ยังดูพวกเรา
ะ
ค่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
เนาะนะ
ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าทุกท่านได้มีการสนับสนุนนะ ไม่ว่าจะเป็นดูคลิปดูไลฟ์สดติดตามให้กำลังใจเนาะ
ค่ะใช่
ค่ะ
นะครับผมนะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนี้เราก็จะไปช่วยงานลุงต่อนะ
ไป ลุยต่อ
ค่ะ
ได้หก
อุ้ยโทษโทษโทษ
ลืมลืมลืม
ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีพลังกายพลังใจ นะ
เหนียวเลย
เขาเรียกว่า มีความสดชื่นนะฮะ ชื่นฉ่ำหัวใจกันเลยทีเดียวขอบคุณคุณแม่ไม่ออกนาม
เอาอะไร
นะเจ๊แดงก็ไว้
ไป
ไว้ให้ลูกไปโรงเรียนนะหรือเก็บใส่ออมสินนะคะจ้ะ ไว้ ซื้อเสาซื้ออะไรสร้างบ้านนะคะจ้ะเพราะว่าเอสเอ็นถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีมอบให้นะเอสเอ็นก็จะเก็บไว้ออมสินนะคะ เอฟ ซี เพราะว่า เงินทุกบาททุกตังก็นะมันเดี๋ยวนี้มันก็ กว่าจะหามาได้ก็มันมันไม่ง่ายเลยค่ะมันมันยากนะคะมันยากเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจแล้วก็ สนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเงินรางวัลหรือ นะ สิ่งของนะคะค่ะก็ขอบคุณแม้กระทั่งเมล็ดผักนะก็ก็สั่งให้พวกเราได้ปลูกนะได้ทานกันนะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านมากค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวก็ไปช่วยลุงทำงานต่อนะลุงก็กำลังทำงานอยู่สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ